สวัสดีครับ มีใครเคยทำงานบนพื้นครัวแบบนี้ไหมครับ ผมก็เพิ่งเคยเจอครับ พื้นครัวลักษณะนี้ ทีแรกผมคิดว่าเขายังทำไม่เสร็จ แต่ว่า อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นพื้นที่แบบผมไม่เคยเจอเลยมาก่อน มีความพิเศษมาก ถ้าใครสนใจผมจะรีวิวให้ดูว่ามันพิเศษยังไงนะครับ ครับ คือพื้นมันจะเป็นแบบคล้ายๆกับมันยังไม่เสร็จครับ เป็นพื้น เหมือนปูนหยาบๆครับ มันจะไม่ลื่นเลย มีน้ำมันก็จะไม่ลื่นนะครับ ตัวนี้ มันจะกันน้ำได้ดีมาก ทีแรกผมคิดว่ามันจะทำความสะอาดยาก มันน่าจะอะไรเศษคงเศษข้าวน่าจะติดตามพื้น แต่มันไม่ติดครับ ไม่ติดเลย ผมลองดูแล้ว ข้าวลงเหยียบไม่ติดเลย ติดรองเท้าอย่างเดียว <laughs> ปัญหา มันจะติดรองเท้าเราอย่างเดียว แต่ตามพื้นมันจะไม่ติดเลย น้ำก็จะไม่ซึมครับ นี่คือความพิเศษของมัน ทำความสะอาดก็น้ำราดแล้วก็แปรงแทบจะไม่ได้ขัดเลย มันจะไม่มีอะไรติดเลย นี่ก็เป็นความพิเศษของมัน ผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน ทำความสะอาดง่ายกว่าพวกพื้นกระเบื้องทั่วไปอีก ถ้าดูภายนอกมันเหมือนจะทำความสะอาดยากเพราะมันเป็นเป็นพื้นหยาบๆครับ แต่ถ้าเราทำงานไปเรื่อยๆ มันจะเศษอาหารมันจะไม่ติดพื้นเลย อันนี้คือความความพิเศษของพื้นลักษณะนี้ เนี่ยครับ ผมจะลองดูครับ นะนี่เศษสมมติว่ามีเศษข้าวลงพื้นตกลงพื้นนะครับ แล้วเราก็เหยียบ ให้มันติดกับพื้น มันจะไม่ มันจะไม่ติดพื้นครับ มันจะติดรองเท้าเรา อันนี้คือแบบ คือสะอาดมากพื้นจะสะอาดมาก คือเหยียบลงไปครับ คือข้าว ข้าว มันจะไม่ติดเลย มันจะติดรองเท้าเราเลยนะ โอ้ลองลองดูอีกทีลองลองดูอีกทีครับ ลองดูอีกทีข้าวข้าว เราก็เหยียบฮะโอ้สุดยอดมากฮะสุดยอดเออมันจะไม่มีอะไรติดพื้นเลย